Nutcha's Kitchen สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำเมนูปลาหมึกต้มเค็มค่ะ หรือว่าบางที่เขาจะเรียกว่าหมึกต้มน้ำดำหรือว่าหมึกต้มหวานนะคะ ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอย่างสำหรับบ้านเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยทานหวานกันนะคะ เมนูนี้ก็เลยกลายเป็นปลาหมึกต้มเค็มนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ จะมีปลาหมึกสดนะคะ แล้วก็มีหอมแดงบุบนะคะ กระเทียมค่ะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็รากผักชี 4 อย่างนี้ก็คือต้องบุบนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนปรุงรสก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็ ต้นหอมเอาไว้โรยหน้านะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลย งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยค่ะ นี่ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ รากผักชีตะไคร้กระเทียมแล้วก็หอมแดงลงไปก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยหรี่ไฟแล้วก็ใส่ ปลาหมึกของเราลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะหรี่ไฟเลย นี่นะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้ปลาหมึกของเราสุกก่อนนะคะ ตอนนี้ปลาหมึกของเราสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปปรุงรสได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะโรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ นี่แค่นี้เองนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาหมึกต้มเค็มของเรานะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ แต่ว่าถ้าติดขัดตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตเมนูใหม่ๆ จากช่อง Nutcha's Kitchen ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย